น้องพลจะไปเที่ยวตลาด เรียกรถยัง
อะไรนะ
เรียกรถยัง
ย้ำ
ฮะ
พี่เรนนี่เขามีเบอร์อยู่มั้ง
เดี๋ยวนี้มายัง
เดี๋ยวนี้มาแล้ว
ไหนสวัสดีพี่น้องเลยเร็ว
สวัสดีครับ
จะไปไหน
จะไปยองจูจะไปตัดผม
ได้แล้วปลาตัวหนึ่ง เดี๋ยวลาบ
มารับวันนี้ใช่ไหม
เออ กลับมาลาบพอดี
เดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้
เอาน้ำยามาด้วยนะ
น้ำยาเลย
เออ นั่นแหละ
ได้ได้
ไม่เห็นพี่พัดสอนใช่ไหม
ฮะ
ไม่เห็นพี่พัดสอนใช่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรมีใครมาเลยนะ ยังเงียบอยู่เลย
เราไปอยู่นานยังตรงเนี้ย
สักพักก็แต่ยามมันมาเดี๋ยวหาพี่เรนนี่ เกียร์น่าจะไปบ่อยนะเดี๋ยวมีเบอร์ที่ไหน
หักเงินเดือนยามดีไหม ถ้าพี่อยู่นี่เรียกพี่ไปเฝ้าแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวให้เดนนี่เรียกให้
พี่เป็นยามสำรอง
ไม่เอาละ ไปหาปลาดีกว่า โทรแล้วใช่ไหมเดนนี่โทรให้ใช่ไหม
โทรแล้วเดี๋ยวมันมา
สักพักเลยแหละ เอ้ยออสฝีมือว่ะ
อ๋อฝีมือนะ
ทะลุเลยอ่ะ
ออสยิงไง
เออ
หนังสติ๊กมันไปซื้อมาเหรอ
เออ อันละหกหมื่น
ซื้อ เพจไทยเหรอ
คูปังเหมือน
ไปฟังเหรอ
เออ ไอออสยิงจนขาดอันหนึ่งแล้ว ขโมยของเขามาเปลี่ยนด้วยนะ <laughs> ขโมยขโมยของไอออสนะ <laughs> ยังไม่ได้เลย
ช่วงนี้ปลามันเร็วนะแต่แต่ช่วงที่หนาวใกล้จะหมดกับช่วงที่ใกล้จะหนาวนี่ไปยิงกินหมดแล้วปลาใน
เออ
ปลามันช้า
เออ พี่มาเอาโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อ พี่พระสอนมา
ถ้าผมยังไม่มาพี่สอนมาพี่ ซื้ออะไรซื้อนะเดี๋ยวกลับมาเอาเงินให้
โอเค โอเค ไม่ยากหรอก
แต่อย่าลืมซื้อซอสหอยหนึ่งขวดนะ
เอาขวดใหญ่ เออเนี่ย ได้
ซอสหอย
เดี๋ยวจะได้ซื้อเครื่องลาบปลาไป ถ้ามัน ถ้าจะทำกินที่นี่นะ เดี๋ยวต้องดูก่อน เดี๋ยวพี่โทรหาท่านเนี่ย ปะ เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่าง กำลังสนุกเลย น้องจะไปทำธุระ ส่วนตัวที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อนะครับ กำลังรวมฝูงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกัน วันนี้ทีมงานสองแสนซับมาเยี่ยมมาเยือนนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็ทำโอ น้องก็โทรมาพอดีตอนเลิกงานบ่ายสามหลังจากที่ไปเอาโทรศัพท์เผื่อรถไทยมานะครับ วันนี้มีนัดกับพี่สาวร้านไทยให้มาส่งของ ก็เลยเอาหยิบโทรศัพท์มาด้วย เผื่อมาผิดนัดผิดเวลานะครับ เสียค่ารถค่าลาพี่เขาปลารวมฝูงคนก็รวมฝูงกันนะครับ ตอนนี้ติดตามครับผมกะจะถึงหมายแล้วนะครับ ย่องเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูลงไปในน้ำเลยนะครับ เซียนหนังสติ๊กเมืองยงจูได้มาตัวหนึ่งแล้วคุยได้นะครับอุ้ย ชมบรรยากาศกันนะครับ เซียน มีความพยายามสูงมากนะครับปลาก็ตื่นหมดแต่เด็กอย่างนั้นน่ะเอาโบกมือทักทายพี่น้องเลยเร็วเดี๋ยวให้น้องเข้ามาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวกันอีกทีนะครับ พี่น้องสองแสนซับของเราลงไปปลาไม่ตื่นไง และไอ้ที่หายใจอ่ะดำน้ำอยู่ไหนอ่ะ เห็นไหมหม่ำได้ตัวหนึ่งแล้ว
ผมเป็นคนยิงได้
ใช่เหรอ ผมเนี่ยนะ <laughs> ต้มแซ่บดีกว่ามั้ง
เอาไว้น้ำลึก
ใครบอกว่าน้ำไม่ลึก
ได้ได้ด้านบนนู้นพี่
อีกตัวหนึ่ง
ใช่ ตัวที่อยู่ในถุงดำน่ะเหรอ
นั่นไง
อืม
ใช่ ได้ตัวเดียวใช่ไหม ยังไม่มี ตัวที่สองใช่ไหม หายไปไหนทักทายพี่น้องก่อนเร็วสวัสดีพี่น้องเร็ว
สวัสดีครับ
พี่น้องเรามานะครับ น้องออส จัดไปตัวหนึ่งคนนี้นะครับเซียนที่ได้ปลาตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลานวลจันทร์เลยเนาะ
ไม่ไม่รู้ป่า
นวลจันทร์น่ะนะ คนทางไหนนั่นน่ะ
คนไทยเหมือนกัน
ฮะ
คนไทยเหมือนกัน
คนละอันเลยเหรอ ฮะ อ๋อต้องไปยืนอยู่ฝั่งต้นไม้น่ะ
วันนี้ทำงานนะพี่
เออเลิกบ่ายสาม
ผมผมเลิก
โอ้ย
เลิกงานเข้ามา
เดินเดินอู้ว่าจะ กว่าจะครบวันน่ะ อู้แล้วอู้อีกอ่ะยังไม่ถึงบ่ายสามนาทีอ่ะ
ไปค่ะ
อ๋อ
ไปยังกันเนี่ย ฮะ ไม่
อืม
ล้อมแล้วล้อมแล้ว
มีการจบ
ไปคุยไม่รู้นี่เสียเวลา
ต้มเครื่องในดีกว่ามั้ง
อืมเนาะ
ไปนั่นมันนี่มา
เอามือนี่คือจะมาน้ำเขาเนี่ย
มาเล่นน้ำนองคนครับ
อ๋อ
หยุดงานหยุดงานนำกันละ โอ้ย
ไหนป่านะ
อยู่ใต้ไม่หำอยู่
ป่ายัง
ปานไหนนี่ล่ะ ปานไหนมันนนจันทร์มีเหียวันเต่าลงนะ
แหอีกแล้ว <laughs> คุยคุยกับไอ้หม่ำว่าพอดีแหละห้องหนึ่งพอดีอ่ะ รวมกันไว้ก่อน <laughs> อย่า จะได้รู้สึกอบอุ่นไง
โอ้พอดีพี่ครบขาพอดี
ยังจะเอาซ้อนก็ทงอีกเหรอ
นี่อ่ะคุณ แม่งเอ้ย
เออทำไมมันฉลับอย่างนั้นอ่ะ
บอกแล้วมันสมควรใส่
อุ้ย เดี๋ยวรถไทยมาแล้วเดี๋ยว
พี่เล่าขายพี่เล่าขาย
มี วางมือก่อนมาด้วยกันก่อน มามาเดินไปด้วยกันก่อน ไปเดินไปกับพี่ก่อน พี่สาวร้านไทยมานะครับ เดี๋ยวไปซื้อของ เครื่องครัวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมาลุยกันต่อ เดี๋ยวรอติดตามครับผม